ในส่วนของ อุปกรณ์มือถือที่นักศึกษาเข้ามาร่วมในการสอนนะครับ ระหว่างที่อาจารย์ บรรยายสไลด์นะครับ นักศึกษาก็จะเห็นอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ นี่ก็คือดูเป็นแนวนอน ถ้าเป็นมือถือแนวตั้งก็จะเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นการมุมมองที่ดีที่สุดสำหรับมือถือแล้วก็จะดูเป็นลักษณะของแนวนอนนะครับ นี่คือในส่วนของ มือถือ แต่ถ้าระหว่าง การสอนมีคำถามจะทิ้งไว้ให้อาจารย์นะครับ ก็คลิกในส่วนบนนะครับ ส่วนบนตรงนี้นะครับก็จะมีรูปของ Message ขึ้นมา แล้วก็ กดเข้าไปครับ ก็จะเด้งมา ในส่วนหน้าจอตรงนี้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความทิ้งไว้ให้อาจารย์ได้ ไม่เข้าใจ ตอนต้น ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ เสร็จแล้วก็กด ซึ่งถ้าอาจารย์สอนเสร็จอาจารย์ก็จะเห็นเมสเสจตัวนี้นะครับ หลังจากที่สไลด์ปิดแล้วนะครับ ทีนี้นักศึกษาที่เข้าร่วมจอยในส่วนของเดสก์ท็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก หรือว่า MacBook ก็ตามนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอการบรรยายของอาจารย์เช่นเดียวกันนะครับ เห็นเป็นสไลด์อาจารย์ก็จะบรรยายของอาจารย์ไปเรื่อยๆ ในระหว่างการสอนก็สามารถทิ้งคำถามไว้ให้อาจารย์ในส่วนของ conversation หรือแชทได้เหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งทิ้งคำถามให้อาจารย์หนึ่งคำถามเราก็ไม่เข้าใจนะครับ เราก็สามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้ ผมก็ไม่เข้าใจ ในหัวข้อเดียวกันครับ แบบนี้นะครับก็เสริมคำถามของเพื่อนไปนะครับ ในส่วน Desktop ก็จะมีประมาณนี้ครับในส่วนของแชท